One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ กระดกกระเดกนิดนึงนะคะ นั่งอยู่ในรถค่ะ วันนี้เพิ่งมาจากบ้านแม่ย่าแล้วก็ไปทางบ้านเกิดของพ่อใหญ่นะคะ ไปงานศพป้านะคะ พี่สาวของพ่อใหญ่ก็อายุ 90 กว่าแล้วค่ะ รุ่นพ่อปู่รุ่นแม่ย่าอายุมากกว่าพ่อปู่แม่ย่าไปอีกก็ 90 กว่าทั้งนั้นนะคะ เหลือป้าคนสุดท้ายแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้โตโต้ก็ไปถึงงานกับพ่อใหญ่กันราวๆ 10 โมงได้นะคะ แต่ทีนี้เขาก็เชิญเราด้วยบอกว่าลูกหลานแต่ละคน ถ้าใครอยากจะเดินจูงป้านะคะ เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าญาติพี่น้องของพ่อปู่เองนะคะ ก็เหลือคนสุดท้ายแล้วพ่อปู่ของไอ้โตโต้เองก็ 2-3 ปีก่อนก็ตายไปเพราะโควิดโคโรนาไปนะคะ ก็เหลือป้าคนสุดท้ายนี่ค่ะ โตโต้กับพ่อใหญ่ไปถึงงาน 10 โมงกว่าก็จับไม้จับมือทักทายก็แสดงความเสียใจกับลูกหลานของเขานะคะพ่อใหญ่ก็เป็นหลานเหมือนกันค่ะ เราก็เลยรอนะคะ โตโต้จะพูดพิธีให้ฟังนิดหนึ่งงานศพของฝรั่งนะคะ บางคนเขาก็จะเอาศพไปไว้ที่โบสถ์เลยนะคะให้ลูกหลานไปทำพิธีที่นู่น 2 วัน 3 วันไปสวดไปอะไรกันในโบสถ์นะคะ แต่สำหรับงานศพป้านี้ก็คือเขาศพไว้บ้านก่อนแล้ว 2-3 วันนะคะ ทีนี้เขาก็ให้ลูกหลานเขาก็ศพของป้าลงศพนั่นแหละค่ะ ขึ้นรถยาวๆนะคะ รถที่ฝ่ายพิธีเขานะคะ เพราะว่า ฝรั่งทุกคนส่วนมากเขาก็จะจ่ายเงินค่าทำศพค่าอะไรไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ อย่างป้านี่ก็คือฝังก็จะมีจ่ายค่าที่ดินไว้ล่วงหน้าจ่ายรายปีไปเหมือนเราจ่ายประกันชีวิตไปนะครับจ่ายไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะตายนะคะ ตอนพ่อใหญ่เก่าแฟนเก่าของโตโต้เองนะคะตอนนั้นก็เป็นช่วงโควิดโคโรนาที่แกเสียชีวิตไป จ่ายเงินไปแล้วตกราวๆ 6-7 พัน ยูโรนะคะก็เป็นเงินราวๆ เกือบ 300,000 บาทแต่ในงานวันนั้นมีแค่ 5-6 คนเองจะมีกี่คนก็ช่างราคาก็จะราวๆนี้นะคะบางที่ก็ 7,000 ยูโร 8,000 ยูโรก็ตีไปซะว่า 300,000 บาทยั้งไว้เลยนะคะ แล้วก็ฝ่ายจัดงานฝ่ายพิธีเขาก็จะลงศพมาให้มาเปลี่ยนชุดมาจัดมา เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้เราแล้วก็พร้อมด้วยเสิร์ฟ ขนมปังนิดนึงกาแฟชาพวกนี้นะคะหลังจากทำพิธีอะไรเสร็จแล้วนะคะเขาจะมีจัดให้แค่นี้นะคะแล้วก็ฝ่ายหนึ่งก็คือแบ่งเป็นค่าที่ สำหรับฝังนะคะสำหรับป้าเขาเลือกที่จะฝังนะคะ หลังจากที่โตโต้ไปถึงบ้านเขาแล้วก็คุยกันนิดนึงก็ เกือบ 10:30 ได้นะคะ เราก็เริ่มออกจากบ้านนะคะแต่ก็เดินด้วยกันไม่ถึง50คนนะคะราวๆ30กว่าคนได้นะคะลูกหลานจริงๆนะคะแต่ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นก็เป็นหมู่บ้านที่พ่อใหญ่ เกิดนะคะที่นั่นนะคะห่างจากบ้านโตโต้ที่อาศัยอยู่ทุกวันนี้ขับรถไปราวๆ2 ชั่วโมงถ้าบ้านเราก็เทียบกับขอนแก่นไปหาร้อยเอ็ดก็ว่าได้ค่ะ โตโต้กับพ่อใหญ่ก็จับ มีเชือกนะคะมีเชือกจูงก็เดินกันไปกลุ่มไปกับญาติพี่น้องของพ่อใหญ่ด้วยพวกพี่ชายพ่อใหญ่ น้องสะใภ้แล้วก็แม่ย่าด้วยนะคะ พอไปถึงโบสถ์ก็ไปทำพิธีกันราวๆชั่วโมงหนึ่งค่ะลูกหลานอ่านประวัติอ่านอะไรกัน เราก็แห่ออกมานอกโบสถ์นะคะเขาก็ฝังคือว่าไม่ไกลจากโบสถ์มากนะคะ แล้วก็หมู่บ้านที่พ่อใหญ่เคยอาศัยอยู่ก็มีป่าช้าหรือว่ามีสุสานอยู่2ที่นะคะเขาก็ให้เลือกได้จะที่ติดกับโบสถ์เลยกลางหมู่บ้านหรือว่า ชานนอกออกไปแต่สำหรับพ่อปู่ของโตโต้เขาเลือกอยู่ด้านนอกนะคะเลยหมู่บ้านออกไปหน่อยนึงตอนนู้นตั้งแต่ปี2 ปีก่อนโตโต้ก็เคยเล่าให้ฟังนะคะพิธีการสำหรับงานศพต่างๆของฝรั่งเป็นยังไงนะคะ พอมาถึงโบสถ์ทำพิธีอะไรเสร็จฝังเสร็จอะไรเสร็จก็ ดื่มชากาแฟกันนะคะขนมปังกันนิดหนึ่งแต่เผอิญว่า วันนี้ที่ไปมี2งานนะคะหลังจากจบงานที่บ้านป้าเสร็จแล้วราวๆเที่ยงกว่า ช่วงบ่ายโมงก็มาบ้านแม่ย่าต่อนะคะแม่ย่าโตโต้ธรรมดาก็ วันเกิดของนางนะคะคือเป็นไร แกจะจัดงานวันอาทิตย์ แต่ทีนี้ลูกเต้ามารวมกันวันเสาร์ แกก็เลยบอกว่า ไม่อยากให้โตโต้กับพ่อใหญ่ขับรถกันมาแต่ไกลบ่อยๆ ก็เลยหลังจากงานศพป้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยมารวมกันที่บ้านแม่ย่านะคะแม่ย่าก็86 87ได้นะคะ วันเกิดจริงๆก็คงเป็นอีกวันสองวันข้างหน้านะคะ แต่ก็เลยจัดใส่ พอดีกันพอดีโตโต้มางานนี้ก็เลย ตอนบ่ายก็เลยมางานบ้านแม่ด้วยมากินเค้กกินอะไรคุยกันนิดนึงก่อนกลับเขาก็สั่ง อาหารทางไอ้ร้านอาหารจีนมานะคะมาให้ลูกหลานกินกันนะคะก็รวมกันที่งานแม่ย่าก็ไม่ถึง10คนหรอกค่ะมีแต่ลูกแต่หลานจริงๆค่ะ เหรียญเล็กๆอะไรก็ไม่ได้มาไม่ได้เชิญมานะคะ แกก็บอกว่ายังไงพวกเธอก็มาแล้วเดินทางกันมาไกลถ้าจะให้มาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งมันก็ไม่ใช่เหตุอะไรอย่างนี้ค่ะแกก็ห่วงพ่อใหญ่ด้วยเพราะว่าแฟนเราก็มีโรคประจำตัวด้วยค่ะเป็นเบาหวานเป็นอะไรขับรถขับลาไปมาสายตาเอ่ยอะไรเอ่ยเพราะว่าทุกวันนี้มันก็ยังอยู่ใน ฤดูหนาวอยู่ค่ะ แล้วอีกอย่างนึงมันก็มืดเร็วด้วยนะคะ5 โมงกว่าก็มืดตื้อตื้อไปแล้วแต่โชคดีว่าวันนี้พรุ่งนี้อากาศดีช่วงบ่ายๆได้ยินว่าขึ้นสูงถึง 15-16 องศาเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันก็โชคดีว่าออกจากบ้านก็ แม่ย่าก็บ่าย3 โมงกว่าๆค่ะ ก็เลยยังมีแสงสว่างแสงดวงอาทิตย์อยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ร้องหาแสงแดดร้อนๆนะคะ ร้องหาแต่แสงสว่างก็พอนะคะถ้าเห็นแสงสว่างมันก็ทำให้เรา ชุ่มชื่นหัวใจหน่อยนึงนะคะถ้ามีแต่อยู่กับความมืดสลัวเสลียเหมือนในหนังเรื่องแวมไพร์ทุกวี่ทุกวันจิตใจเราก็หดหู่เศร้าหมองนะคะ ช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้ออกเที่ยวที่ไหนมากมายนะคะอาจจะได้อยู่แถวเมืองตัวเองไปแล้วก็นานๆจะไปตรงนู้นตรงนี้ที่นะคะเพราะว่า ธรรมชาติตอนนี้ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ต้นไม้มันคลายน้ำหมดใบไม้ก็ไม่มี นะคะ อีกเดือนนู้นละมั้งคะถึงจะถึงฤดูใบไม้ผลินะคะถึงจะสวยงามขึ้นมาได้แต่ถ้าไปเจออะไรสวยๆงามๆตอนนี้ก็จะถ่ายคลิปวิวทิวทัศน์อะไรต่างๆให้กันดูเหมือนกันนะคะสำหรับของขวัญที่ให้แม่ย่าไปก็คือน้ำหอมนะคะเป็นเซตหนึ่งนะคะโตโต้ก็กับพ่อใหญ่ก็ดูไว้แล้วค่ะ แกก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะสำหรับแม่ย่าตอนนี้ก็รุ่นราวคราวเดียวกับแม่ย่าพ่อปู่80กว่า90กว่าไปก็ล้มหายตายจากไปก็เหลือแค่ไม่กี่คนสำหรับญาติพี่น้องฝั่งทางแม่ทางพ่อของพ่อใหญ่เองนะคะตอนนี้ก็ถือว่าฝั่งทางพ่อเป็นป้าคนสุดท้ายพอดี ก็เลยอยากจะมานะคะ เพราะว่าเขามีการ์ดไปเชิญถึงบ้านเราด้วยนะคะ เราก็เลยอยากจะมาก็เลยออกจากบ้านกันมาตั้งแต่ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ ออกจากบ้านเกือบ8 โมงเช้าค่ะ เราก็มารวมตัวกันก่อนแวะที่บ้านพี่ชายพ่อใหญ่ก่อนมาแวะกินกาแฟอะไรก่อนแล้วค่อยเดินไปบ้านป้ากันนะคะ พิธีก็เรียบง่ายค่ะ ไม่ได้เลี้ยงกันเอิกกระเลิกเหมือนพิธีทางบ้านเราหรอกนะคะ บ้านเราก็แล้วแต่คนมีเงินมีฐานะ 3 วัน 7 วันก็ว่ากันไปเอาไว้นานก็ค่าใช้จ่ายมันเยอะเพราะว่าค่ากินค่าอยากข้าวของทุกวันนี้มันก็แพงนะคะ แต่ฝั่งทางยุโรปส่วนมากเขาก็เลี้ยงชากาแฟขนมปังกันนิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะคะ แต่เขาก็มีฝ่ายพิธีฝ่ายจัดงานต่างๆ ในโบสถ์ในอะไรเขาก็แค่เตรียมให้เจ้าภาพทำถ้าเป็นบ้านเราก็เจ้าภาพจุดไฟจุด เชิงเทียนเชิงอะไรเขาก็จะจัดเตรียมไว้ให้หมด ส่วนเจ้าภาพก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่นะคะ การเตรียมการเป็นของบริษัทนะคะ เพราะว่าฝรั่งทุกคนอย่างโตโต้อยู่ที่นี่พ่อใหญ่ก็ถามบ่อยนะคะว่า ถ้าเธอล้มหายตายจากเธอจะเผาหรือเธอจะฝังทำไมเธอไม่เคยพูดอะไร แกก็อยากให้ทำเป็นกิจจลักษณะ แต่เราเองพูดแต่บอกว่า ถ้าฉันล้มหายตายจากไปแล้ว เธอจะทำยังไงก็ได้กับศพฉันไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องยากมากหรอก ส่งแต่ข่าวพ่อแม่ก็พอแล้วก็พูดแบบง่ายๆไปนะคะ เอาว่ากันไปค่ะฝรั่งก็ต้องมีแปลนมีแบบมีแผนจะเกิด จะตายจะอยู่อะไรทุกอย่างวางแผนล่วงหน้าหมดการใช้ชีวิตกับฝรั่งนะคะ แล้วการจะไปมาหาสู่กันก็ต้องนัดล่วงหน้า ทุกอย่างต้องมีนัดมีอะไรก่อนล่วงหน้าหมดนะคะ อยู่ๆจะไปหาเขาเลยก็ไม่ได้ค่ะ ก็เลยมีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะกำลังถึงบ้านแล้วค่ะ อีกไม่นานนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะนู่นโชเฟอร์นู่นโชเฟอร์นั่งอยู่นู่นค่ะ
สวัสดีครับ
บายบายค่ะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย